มักได้พี่น้อง
Three, two, one.
นี่เนาะ เอามักนี่ละอืม ไป <coughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเมียคอยขุดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้พี่น้องบักหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ยังบ่เร็ว
พอเนาะเฮ้ยบัดนี้เนาะ พอให้คนอื่นเขาขุดแหน่เนาะ
<laughs> เห็นพุทธายน่ะกาหน้าก็เตาอ่อนไปน้ำสีดับ
<laughs>
<laughs> สบายดีจ้า
ใส่ขี้จีหลอนี่เนาะ
คนขุดก็มีอยู่เนาะ
อืมมีอยู่
ไปมาอันช่องผู้เมียน่ะก็จนเช้า
เมื่อยเด้อพี่น้องขุดจีหลอ
อืม เมื่อยได้ใส่แห้งนะคุณจิโร่
แบบเฮาส่งเฮือเลยเนาะ
อืม
บึดจำบึดบึดจำบึดโอเคพี่น้อง นี่ในมะกะทินนะพี่น้องเอ้ย แกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ขี้เลี้ยวเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ของที่ลุ่ม
หัวจีหล่อเด้อพี่น้องเด้อ
พอเลยเนาะสำนีเนาะ
อืมพอละ
นี่เอาไว้เนาะ
ตัวเอาไว้ เทื่ออยากแกงอยากหยังเนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่อหมอกหน่อไม้ ใส่จีหล่อ สมมุติเรา ทอดแล้วเรากินบ่เบิดมันเป็นของเหลือเนาะ
นี่แล้วจ้า
ใส่ หัวสิไคร้ใบมะกรูด ตาอ้นเปลี่ยนใจเลยพี่น้องเด้อ คั่วเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แบ่งให้สาวแปงพร้อม
พาเราเอาน้องเมฆก่อนเนาะ
<laughs> เอิ้นมากินนำกันเลยเป็นหยัง เนาะ พริกเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาล ตำ ตำปลาแดกเด้อพี่น้อง ปลาแดกกระปู ปลาแดกขวด ไปเลย ซอยมะเขือเทศลงใส่ มีกับเขาเขาญาติแต่มือเลยพี่น้อง เสียวขนาดมือ แต่นี่มีมะเขือเทศผมเลยพี่น้อง มันน่าจะกินมาวันนี้เว้ย กินมาวันนี้
โชว์กัน แล้วอะไรจ้า อันนี้สิไปให้เซาแปงพี่น้องแบ่งเรา เราเอาน้องเมฆให้ อันนี้ของเฮาสิกินกับส้มตำ เอาไป เดี๋ยวโทรให้นางใหญ่มาเอา
เข้มบ่
มาพี่น้องบ้านนี้กินข้าวพี่น้อง
อ่ะสบายดีพี่น้องมามา
หาไม่เมื่อยก็ กิน ก็ ผักพี่น้องเอ้ย ยำได้ทั้งแผ่นดิบเลย
ยังกรอบๆเนาะ
ประกอบเกินไป
ไปเลยตำบักหุ่ง
ขันเขาไปสุดหนาเขาไปดอนแถวใหม่นะ
หมดพี่น้อง
คนลงไปคุดอ่ะหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เขาเขาปลาเลิก ที่รอมันผมบริอยู่ปลาเลิกกันได้ได้ โต๊ะกระเดิงกระเดิงอยู่ เมื่อวานเขาก็ตำบักหุ่งเลยเนาะ
อืมเจ้าตำมา
เดี๋ยวมันก็สิดับเลยที่ร้อน เกี่ยวเข่าก็เบิดล่ะ ปีหน้าพุ่นละบัดนี้ งามเกี่ยวเข่า
ที่เรามีไข่เนาะ
ซ่อน งามเกี่ยวเข่า ซ่อนกัน หัวสองสาม
เขาก็จะไปหาคุณกบแล้วล่ะ
อืม
หากบโบราณมันแถวเนาะ
เจะจะเว้าน้ำจะเว้าจะเห็ดเบ็ดอันกอกบหาม ปีที่สองอันนี้ ตอนนั้นไปกินกบอยู่
มันโบราณกบเนาะ
เขาจะกินกบจะตลาดได้เดียวนะ บ่แม่นจะไปไป เฮ็ดคอไว้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยหากบ่ไป มันบ่หลายว่าซั่น เฮ็ดคอโกะเกาะกบอย่างดีเด้คักยังเฮ็ดไว้ <laughs> เว้าสิไปการเขียดคือกัน ซื้อไปโคมมาข่อยแหน่ว่าซั่นข่อยสิไปการเขียดให้กิน ซื้อไปโคมมา บ่ไปจ้อย โคมมันก็เลยเอาให้เบาแพน ย่านผีบ่ <laughs> ซื้อโคมมาป่าวะโอ้ย
โบราณเขียดกบเนาะ
นั่นก็มี ข่อยสิประกาศอื่นก็พอถาวันเฮ้ยเพิ่นว่าซื้อกบมาข่อยเด้อเพิ่นว่า เออซื้อโคมเด้อเพิ่นบอก อืมๆซื้อให้
แมงเงาครับ แมงป่อง
เขาก็เห็นการเขาชับเห็น เห็นตัวหนึ่ง มัน มันอยู่ในหูที่รอเป่า
อืม
เขาจะขึ้นต้นยังไงมันหาเฮ้ย จะได้จะคลิปโต มันกินอ่างเอฟซี แมง แมงป่อง มันมันมันได้แซ่บเลย ทอดออกกรอบๆสักหน่อย
อุบบริยานแมงป่อง
โอ้ย คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อกาหน้าตาอ้นขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
บายครับ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์จ้า บ๊ายบาย